มึงอย่านะมึงอย่าที่มึงจะคิดเลยนะ ไม่นะ ขอร้องเลยหำอย่าเข้ามาขอร้องอย่างเดียวเลยหำอย่าเข้ามาเชื่อกูเชื่อกูอย่าเข้ามา โอเคไม่มีเสียงแล้ว ไม่ใช่กูลุกขึ้นแล้วพุ่งพรวดเข้ามาเนี่ยไอ้เหี้ยกูลบเกมทิ้งไงล่ะ เฮ้ยนี่มาอะไรอ่ะ เฮ้ยใจเจส คือไรอ้อกระป๋อง เชียวนึกว่าอะไรให้กูล่อผีเยอะไหมจะแค่ผีหนึ่งผีตัวตีนต่อใจ คนทักมาทีนึงกูแหลกเลยเหรอ ไอ้คนอาหารชันชัยกูจะเจอไอ้ผีหลอกแล้วกูจะเลิกเล่นแอปเลิกเล่นเกมเชี่ยนี่ไปเลย ตายไหนอะ มันมาแล้ว เบาเสียงแล้วทุกคนก็ลดเสียงหูฟังด้วยนะทุกคนเดี๋ยวมันจะเฮ่กูแล้วกูจะเฮ่กลับเรียบร้อย วิ่งด้วยความเร็วสูงมันมาด้วยความเร็วสูงทุกคนมันมาด้วยความเร็วสูง มันมาแล้ว อย่าเด้อกูขอร้องเลย อย่า ไป <laughs> เสียเปิดประตูด้วยนะ